ครับสวัสดีทุกท่านผมกับอ้นจากลำฟิตเนสชนะผมวันนี้กับ DAILYAON57 นะผม ก็กำลังทำ Intermediate Fast ผมตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวนะผมตอนนี้เวลาประมาณ 6 โมง 55 53ผมตอนนี้เราจะไปต่างจังหวัดกันนะผมก็จะไปราชบุรีแล้วก็อัพวิดีโอ episode ที่56ไปแล้วผมเป็นอัปเดตการทำ IF ครับ กล้ามก็ต้องปรำนะผมเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้ผมก็ไปกดเข้าไปดูกันได้ผม แล้วก็วันนี้ไปดูกันว่าเราจะกินอะไรกันนะผม แล้วก็แคลอรี่เท่าไหร่แต่ว่าผมจะต้องกินตอนเที่ยงครึ่งนะถึง สองทุ่มครึ่งประมาณนั้น ทีครับถ้าใครยังไม่เคยดูวิดีโอที่ ผมเปลี่ยนวางแผนการกินนะก็จะขึ้นให้มันจะเป็น episode ก่อนนี้ประมาณ 2-3 episode นะผมโอเคครับแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันตอนมื้อที่1กันดีกว่าผม วันนี้จะไปไหนคะ
ไปราชบุรี
อิสไตมา
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going, I'm going again, I've been going.
สวัสดีครับผมก็ตอนนี้เราตัดผมแล้วตัดตามตรงนี้นะ
ไม่เห็นอ่ะมันย้อนแสงย้อนแสง
มองเห็นปะ
เปิดแสงหน่อย
เสร็จแล้ว
ไม่เห็น ไม่เป็นไรถ่ายที่บ้านไหม
โอเคครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนี่คือไอดอลที่ผม แปลทรงผมมานะผมก็ตอนนี้ผมที่ตัดมาจะเป็นอย่างนี้ดูข้าง
อีกข้างหนึ่ง โอ้โหหล่อเฟี้ยวเจียวเงาะ
โอเคครับก็วันนี้ตัดผมใหม่บอกเลยว่าเสียสีหัวมากครับผม โอเคเดี๋ยวเรา เจอกัน ตอนมื้อหนึ่งครับผม
และลืมบอกรักว่ามันอย่าใส่เต้าหู้ยี้
เราไม่ชอบเต้าหู้ยี้
ไม่ชอบ
อ่ะกินได้เปล่ากินได้กิน
ได้ไหม
กินได้
กินไม่ได้เปลี่ยนก็ได้
แล้วมันกินไหวนะ
ไป ตามขนาดนี้
โยผมก็กราบสวัสดีผมเมื่อกี้กินก๋วยเตี๋ยวไปครับผมก็ เรามา add แคลอรี่เพิ่มกันนะผมด้วย ไป
โดนเท่าไหร่เนี่ย
4 ไม้ ไม้ละ10 บาทครับผม ก็มีข้าวเหนียวอีกหนึ่งห่อ5 บาทอันนี้ นั่นเองครับผม โอเคเรามาเพิ่ม add แคลอรี่กันแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะกินก็คือช็อกโกแลตอเมซอนนะผมกับ วันเสาร์สุดสัปดาห์ครับผมโอเค ก็เดี๋ยวกินกันก่อนเดี๋ยวเราจะไป
ไปแบงค์
ฟิตเนสกันด้วยแล้วก็ไปแบงก์กัน
ไปแบงก์ก่อนแล้ว
ไปแบงก์ก่อนเราไปฟิตเนสครับผมเจอกันโยผมก็สวัสดีครับผมก็ตอนนี้เรามาถึงที่ยิมครับผมก็ตอนนี้เวลาประมาณ 5:01 นครับผม เอาละครับวันนี้เราจะมาเล่น Squat Day นะผมก็เป็นวันเล่นขา กับผมตรงไหนผม เอาละครับก็ legs พร้อม ขาพร้อมไหม เนี่ยเหมือนขาจะล้าๆเล็กน้อยผม โอเค พร้อมแล้วก็ squat day กันดีกว่าผม ก็ตอนนี้เล่นเวทเสร็จแล้วผมก็ ลืมพกกระป๋องเวย์ลงไปนะ ก็เลยไม่มีน้ำเติมผมเดี๋ยวไปกินน้ำที่บ้านใส่เวย์ไป กระป๋องนี้ดีมากนะเห็นปะ มี เขาเรียกว่า
ขีดน้ำบอก
ฉีดน้ำบอกด้วยว่ากี่ลิตรครับผม โอเคก็เดี๋ยวกินเวย์เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวจะไปธนาคารแล้วก็ดูก่อนว่าจะไปธนาคารทันไหม ก็จะไปกินข้าวครับผม แต่เราลุ้นกันว่าวันนี้จะกินมื้ออะไรกันครับ โอเค พร้อมแล้วก็ไปกัน
นี่วันนี้เรามากินราเมงแกรนอูไมกันที่สุขุมวิท26เห็นไหม
อ่า
คนนู้นคนนู้นนางเป็นคนทำพี่คะขอเห็นหน้าหน่อย
อ่า
วันนี้ที่เราสั่งก็คือชาชูซุปเกลือ นี่อันนี้300แล้วของตูนก็มีอันนี้ บะหมี่เย็น
โอ้ย
เอ้ยไม่ใช่อะไรนะเต้าหู้เย็น
อ่ะ เต้าหู้ โอเค
อร่อยของ
ครับ นี่ก็คือเมนูของเราผมจะเป็นราเมงจานยักษ์ ก็จะมีไข่แล้วก็จะมีหมูข้างในครับผม แล้วก็มีเส้นราเมงข้างในครับผม ให้เราตีแครี่
น่าจะประมาณ เป็นพัน
มีโปรตีนเท่าไหร่
โปรตีนเยอะ โปรตีน20ไม่รู้ แต่ว่าไขมันน่าจะเยอะ
โอเคครับ ตอนนี้น่าจะเป็นหมูชาชูผมเดี๋ยว ตอกตะเกียบก่อน ครับนี่ก็จะเป็นหมูนะครับผม ก็จะมีไขมันอยู่ด้วยนิดหน่อยในนี้ที่จะเป็นไขมันของเขา
เป็นคอลลาเจน
แล้วก็มีโปรตีนจากไข่ครับผมแล้วก็จะมีคาร์โบไฮเดรต จาก เส้นราเมงครับผม ก็ค่อนข้างจะดีผมว่าแคลอรี่ก็หมูประมาณ 200 กรัม แล้วก็มีไข่ประมาณ 2 ฟองครับผม
เต้าหู้เย็นนี่ทานกับอะไร
แล้วก็มีเส้นราเมงอีกประมาณ 300-400 กรัมครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะไปคำนวณแคลอรี่กัน ตอนหลังจากจบแล้ว
ได้เลยใช่ปะ
เจอกันตอนเย็นครับผม
เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้าง
โอเคครับเราก็กินไม่หมดนะครับผม ครับไม่แน่นท้อง ก็จานใหญ่มากนึกว่าแน่นท้องครับผม ก็ไปอ้วกครับผม นี่
พี่เมื่อกี้
ตังทอนของผมครับผมไปเก็บ
พี่เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่า
พี่เขาบอกว่าถ้าพูดถูกใจจะได้เยอะครับผม แต่ว่าถ้าให้เยอะมากไปก็กินไม่หมดครับผม โยงผมก็กลับมาถึงบ้านผมกับตอนคืนผมก็อาบน้ำเรียบร้อย โอเคครับมาสรุปแคลอรี่กันของวันนี้ว่ากินกี่แคลอรี่ครับผม โอเค ผมเกิดมาเสร็จแล้ว ครับกินไปทั้งหมด 2,161 แคลอรี่ครับผม ครับก็ มื้อที่ผมกินก๋วยเตี๋ยวคือแคลอรี่ 529 แคลอรี่ครับผม แล้วก็มีสารอาหารคือมี โปรตีน 60 คาร์โบไฮเดรต 42 แล้วก็ fat 12 กรัมครับผมก็ค่อนข้างดีครับผม โอเคครับสำหรับมื้อที่ 2 ที่ผมกินเพิ่มเข้าไปนะ ก็จะมี ช็อกโกแลตของ Amazon แล้วก็หมูปิ้งสี่ไม้ข้าวเหนียว 1 ห่อครับผมข้าวเหนียว 100 กรัม ก็แคลอรี่ของมื้อเที่ยงคือ 812 แคลอรี่ มี โปรตีน 88 กรัม คาร์โบไฮเดรต 56 แล้วก็ fat 18 ครับผม สำหรับมื้อสุดท้ายที่ผมกินคือราเมงนะ ที่ผมกินจานใหญ่ๆ แต่ผมกินกัน 2 คน ก็จะอยู่ที่ประมาณ เส้นราเมงอยู่ประมาณ 300 กว่า 300-400 กรัมครับผม ก็หมูชาชูนี่ผมกินค่อนข้างเยอะครับผม หมูประมาณ 300 กรัม ค่อนข้างดีเลยครับผม ก็เป็นหมูที่ค่อนข้างจะ lean นะ แต่ไขมันจะมีน้อยมาก แต่ว่าก็มีไขมันอยู่ แต่ว่าไม่ได้เยอะเหมือนหมูชาชูร้านอื่นที่จะแบบจะมีวงที่เป็นไขมันเยอะๆครับผม โอเค ก็สำหรับมื้อสุดท้ายคือ 820 แคลอรี่ครับผม มีโปรตีน 73 มีคาร์โบไฮเดรต 68 แล้วก็มี fat 26 กรัมครับผม วันนี้กินไป 2,161 แคลอรี่ผมก็ เกินเป้าหมาย ที่ตั้งไว้เล็กน้อยผม แต่ว่าผมไป cardio ด้วย cardio ปั่นจักรยาน 40 นาทีครับผมก็ประมาณ 200 กว่าแคลอรี่ประมาณนั้นครับผม โอเคครับ ก็วันนี้ได้โปรตีน 221 กรัม คาร์โบไฮเดรต 166 กรัม แล้วก็ fat 55 ผม โอเคครับ ก็ cardio หลังจากกินราเมงเสร็จแล้วค่อยมา cardio ผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ค่อนข้างดีผมกับ การทำ IF episode ครับผม ก็เป็นวันที่ 9 แล้วผม แล้วก็เป็น Daily On 58 นั่นเองผม โอเคครับ วันนี้ ก็อยากจะมาพูดถึงการ ทำ fast cardio แล้วกัน การทำ fast cardio คืออะไร fast cardio คือการ อะไรแบบ cardio ในช่วงที่เราท้องว่าง เช่นแบบตื่นเช้ามาแล้วเราไป cardio อย่างนี้ ในทางวิจัยแล้ว เดี๋ยวผมจะมาทำเป็น ช่องแยกไม่ใช่ช่องแยก content แยกแล้วกันเกี่ยวกับพูดเกี่ยวกับ fast cardio ว่ามันดียังไงแล้วมัน ใครเหมาะที่จะทำหรือว่า เราควรทำเวลาไหนดีกว่าผมโอเคเดี๋ยวพูดสั้นๆก่อนคือ fast cardio นี่คือการ เหมือนเราไป เหมือนการออกกำลังกาย แต่ว่าเป็นการ cardio ชนิดหนึ่งที่เลือกเวลาในการ cardio คือช่วงท้องว่าง แล้วสิ่งสำคัญคือมันสามารถที่จะดึงซอสของไขมันออกไปใช้ได้ดีแล้ว burn แคลอรี่ได้ค่อนข้างดีมากเลยครับผม ก็ถ้าสมมติคุณทำตอนเช้าคุณตื่นมาแล้วคุณทำ fast cardio แบบว่าไป cardio ก่อน อาจจะเป็นไม่ว่าจะเป็น cardio ทั้งสองแบบทั้ง low intensity ทั้ง HIIT ก็สามารถทำได้ผม แต่ว่า HIIT อาจจะเหนื่อยเล็กน้อยเพราะว่าแรงคุณอาจจะไม่มีเนี่ยผม โอเคสองอย่างนี้ผมก็ทำให้คุณใช้ซอสของไขมันออกไป ในการเผาผลาญได้ระดับหนึ่งครับผม แต่ว่าทางวิจัยแล้ว เดี๋ยวผมจะมาหาอ้างอิงให้ดูว่ามันสามารถดึงไปได้เยอะแค่ไหน แล้วมันสามารถ burn แคลอรี่แล้วมีผลดีต่อสุขภาพยังไง ต่อการ lean ไขมันยังไง ต่อการสร้างกล้ามเนื้อยังไงบ้างผมถึงจะมาพูดนะ แต่ว่าอันนี้พูดแบบสั้นๆก่อน ครับ ก็ ถ้าคุณท้องว่างทำมันทำให้คุณ เรียกว่า อะไรวะ lean ได้ดีขึ้นสำหรับการคนที่จะ lean นะ คนที่ใจละเอียดก็สามารถที่จะlose weight หรือว่าลดน้ำหนักได้ค่อนข้างดีครับผม การทำ fast cardio ก็แนะนำทุกท่านถ้าใครมีเวลาก็ทำ fast cardio ครับผมก็คือตื่นมาท้องว่างแล้วก็ไป cardio เลยครับผม แต่ว่าสำหรับผมแล้วผมทำ IF ใช่ไหม IF ผมกินมื้อตอนเที่ยง แต่ว่าผมไปออกกำลังกายตอนเช้าผม มันก็จะใช้ซอสของ ไขมันบ้างคาร์โบไฮเดรตบ้าง แต่ว่าคาร์โบไฮเดรตจะน้อยมาก ก็คือเวลาผมไปเล่นน่ะ IF ทางตอนช่วงทำ IF แล้วไม่กินมื้อเช้าแล้วไปเล่นตอนเช้าเนี่ยโอ้โหแรงแบบ คือแบบมันไม่สามารถจะ maximum แบบที่ผมเล่นกินไปแล้วแล้วไปเล่นอ่ะมันแรงมันจะตกประมาณหนึ่ง แต่ว่าก็ สามารถที่ stay focus ของมัดกล้ามเนื้อได้ แล้วก็ช่วยในการ burn ไขมันได้ดีมากของการทำ intermittent fast แล้วก็ลดน้ำหนักได้ค่อนข้างดีมากเลยผม ก็วิดีโอที่แล้วที่ผมถ่ายไปก็คือน้ำหนัก วิดีโอแรกที่ทำ IF น่าจะเป็นอาทิตย์ที่แล้ว เป็นวันแรกก็คือน้ำหนัก 72 จุดเท่าไหร่ประมาณหนึ่งครับผม แล้วก็อาทิตย์นี้มาถ่ายของวิดีโอข้างบนนะ ก็จะอยู่ที่ 70 กิโลครับผม ก็เป้าหมายคือ 65 กิโลครับผม ก็ พยายามจะรักษา mass กล้ามเนื้อให้มากสุด พยายามจะทำให้ mass กล้ามเนื้อ ไม่ลดไปมากกว่านี้แล้วกัน พยายาม stay ไว้ แต่รู้สึกว่ามัน lean ขึ้นแต่ว่า กล้ามก็น่าจะลดลงเล็กน้อยผมก็เราติดตามกันว่า มันจะไปถึงไหนกันผมแต่ว่าผมคิดว่าจะทำสักเดือนหนึ่งก่อน แล้วก็ถ้ามันดีจริงๆเราค่อยทำไปเรื่อยๆกันให้ครบสิ้นปีเลย แล้วก็พยายามจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ ความรู้ต่างๆออกมาให้สำหรับน้องๆที่เริ่มออกกำลังกายหรือเริ่มมาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะมีหุ่นที่ดีขึ้นสำหรับคนน้ำหนักเยอะอยากจะมามีหุ่นที่มีกล้ามหรือว่าอยากคนผอมอยากจะมีหุ่นที่มีกล้ามเหมือนกันก็เป้าหมายคล้ายๆกันแต่ว่า เทคนิคการใช้ให้การทำแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับ สิ่งที่คุณกำเนิดมาก่อนคุณเป็นคนผอมคุณเป็นคนอ้วนหรือเปล่าผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะมา พูดเกี่ยวกับสาม type สามรูปแบบของ body ร่างกายแล้วกันของผู้ชายนะมันก็จะมีแบบ เขาเรียกว่า มี ทุกอย่างสมดุลทุกหัวไหล่กว้างผอมแห้งอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีผมเดี๋ยวมาทำคอนเทนต์แยกให้แล้วกันแต่ว่าผมจะไม่พูดแบบยาวๆนะแต่ผมจะเอา reference มาอ้างอิงกันแล้วกันว่า คุณก็เอาไปตัดสินใจเองว่าคุณเป็น body แบบไหนคุณเป็น body แบบนี้หรือว่าคุณเป็น body แบบนี้แล้วกันนะผมเกียรพยายามจะเอา research มาจากต่างประเทศแล้วก็เอามาให้มาแปะไว้แล้วก็ใครอยากเข้าไปอ่านแบบลึกๆก็เข้าไปอ่านได้แบบลึกๆแต่ผมพยายามจะสรุปย่อๆแล้วก็พยายามทำให้คุณเข้าใจว่า คอนเซปต์มันคืออะไรในแต่ละคอนเทนต์ที่ผมเอามาวางแล้วกัน โอเคครับวันนี้ก็จบไปกับ DAILYAON58 ผมกับIF episode นะผมถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ผมอย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ให้กันด้วยแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ที่ช่องนี้แล้วเจอกันใหม่ผมกับวิดีโอหน้าผมกับอ้นจาก ล่ำผมฟิตเนสผม บ๊ายบาย นอนหลับฝันดีผม